วันนี้เรามาทำความรู้จักกับกองการสำรวจร่องน้ำนะครับ ฝ่ายการร่องน้ำการท่าเรือแห่งประเทศไทยออกทำงานโดยเรือท่าเรือ 123 สำหรับเรือท่าเรือ 123 นั้นนะครับ ก็จะมีหน้าที่นำแผนกเครื่องหมายทางเรือนะครับ ออกสำรวจแล้วก็ทำการซ่อมบำรุงรักษาเครื่องหมายทางเรือต่างๆ เพื่อให้เรือที่เดินเรือในร่องน้ำเจ้าพระยานะครับ สามารถเดินเรือได้ด้วยความปลอดภัยนะครับ ที่เราเห็นกันอยู่นี้ก็คือในสะพานเดินเรือของเรือ 123 นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ อุปกรณ์นำเรือ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เครื่องจักรการสั่งจักรต่างๆ อยู่บนสะพานเดินเรือนี้นะครับ ที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือกัปตันของเรือลำนี้นั่นเองนะครับ ก็จะพาเราไปสู่จุดหมายปลายทางคือทุ่นเครื่องหมายทางเรือนะครับ โดยการนำเรือแล้วนะครับ ก็ต้องดูความปลอดภัยนะครับ แล้วก็รู้กฎการเดินเรือต่างๆนะครับ จะมีการสวนกันของเรือต่างๆมากมาย ต้องมีการติดต่อสื่อสารกันระหว่างเรือที่ผ่านไปผ่านมานะครับ โดยสถานที่ข้างทางที่เราผ่านนะครับในร่องน้ำเจ้าพระยาเราก็จะจำสถานที่หลักๆได้เพื่อจำเป็นแลนด์มาร์คต่างๆ ว่าตอนนี้เราเดินเรืออยู่ในช่วงไหนของร่องน้ำเจ้าพระยาแล้วนะครับ เพื่อที่จะติดต่อสื่อสารกับเรือลำอื่นได้ และสามารถจะนำไปประกอบการตัดสินใจที่จะนำเรือผ่านกันณจุดตรงนี้ตรงนี้นะครับ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการนำเรือ และนี่ก็คือตัวอย่างของการสวนกันปกติของการนำเรือนะครับ ถ้าอย่างนี้เรียกว่าการสวนกันของขวาผ่านปกตินะครับ โดยเรียกสั้นๆว่าขวาปกติสำหรับตอนนี้ก็ทางเรือได้เตรียมเครนเพื่อที่จะใช้ยกทุ่นที่เสียหายนะครับ ขึ้นมาทำนะครับ ก็ต้องมีการเตรียมการล่วงหน้าก่อนนะครับ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุด และนี่เองเป็นทุ่นนะครับที่ได้รับแจ้งว่าเกิดการลากมายังตรงกลางของร่องน้ำนะครับทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยในการนำเรือ เรือ 123 จึงได้ออกเดินทางมาปฏิบัติหน้าที่นำทุ่นขึ้นมาซ่อมบำรุง แล้วก็นำกลับไปวางยังจุดที่เป็นแลนด์มาร์คของทุ่นหมายเลข 31 ต่อไปครับ สำหรับการนำเรือนะครับ ก็ต้องนำเรือเข้าหาเครื่องหมายนะครับ โดยที่ดูกระแสน้ำนะครับ กระแสน้ำจะพัด ตัวทุ่น ดูจากลักษณะเกลียวคลื่นนะครับ เราจะเข้าทาง สวนกระแสน้ำนะครับ เพราะว่าตัวทุ่นเองนะครับ จะมีโซ่อยู่ด้านใต้นะครับ หากเราเข้าตามกระแสน้ำแล้วนะครับ ทางตัวเรืออาจจะไปโดนโซ่ใต้น้ำแล้วก่อให้เกิดความเสียหายอันตรายนะครับ เรื่องนี้สำคัญมากสำหรับการเดินเรือ และอีกเรื่องที่สำคัญนะครับ เจ้าหน้าที่ที่เข้ามาทำงานจะต้องมีความรู้ความสามารถเฉพาะทาง การแต่งกายต้องเหมาะสมและปลอดภัยต่อการทำงานนะครับ ในตอนนี้เจ้าหน้าที่ครับก็พยายามเอาเชือกเข้าไปคล้องณบริเวณหูห้อยของตัวทุ่นไฟ เพื่อที่จะนำเครนเข้าไปเกี่ยวได้ แล้วก็ทำการ ยกทุ่นขึ้นมาบนเรือและทำการซ่อมแซม ดังนั้นแล้วเรามาดูเจ้าหน้าที่เขาดำเนิน การยกทุ่นมาแล้วก็ ซ่อมบำรุงรักษากันเลยดีกว่าครับ ระหว่างที่ปฏิบัติงานกันอยู่นั้นจะมีผู้สื่อสารคอยดูแลความปลอดภัยนะครับ อยู่ด้านบนของสะพานเดินเรืออีก ทีหนึ่งครับ ตอนนี้ตัวทุ่นไฟได้ขึ้นมาบนเรือเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นการนำตัวทุ่นที่ใช้ถ่วงน้ำหนักอยู่ด้านใต้นะครับ นำขึ้นมาเช่นกันนะครับ ไม่งั้นเราจะเคลื่อนย้ายไม่ได้ ตอนนี้ทั้งทุ่นไฟนะครับ แล้วก็ทุ่นถ่วงน้ำหนักขึ้นมาบนเรือเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนของการ ดูว่ามีอะไรเสียหายบ้าง แล้วก็ทำการซ่อมแซมนะครับ ก่อนที่จะนำไปติดตั้งยังสถานที่ที่ถูกตำบลที่ต่อไปนะครับ เมื่อตรวจพบว่าตัวเหล็กตรงไหนชำรุดนะครับ ก็จะทำการเชื่อมเพื่อให้เกิดความแข็งแรงทนทานต่อตัว ทุ่นไฟ เพื่อที่จะได้นำไปใช้ต่อ และนี่ก็คือการทำความสะอาดทุ่นไฟนะครับ เพื่อให้ตัวทุ่นเนี่ยแบ่งแยกสีได้ชัดเจนนะครับ มันจะมี ทางด้านสีเขียวกับสีแดงนะครับ อันนี้เป็น สีแดง ตัวเมื่อกี้ที่เราขึ้นมาเป็นสีเขียวนะครับ นี่นะครับก็คือทุ่นเขียวนะครับสำหรับตัวทุ่นนะครับสีเขียวนะครับ นับจากทางเข้าร่องน้ำเจ้าพระยา ทุ่นสีเขียวจะอยู่ด้านขวานะครับ แล้วก็ทุ่นสีแดงจะอยู่ด้านซ้าย สำหรับตอนนี้เจ้าหน้าที่เองก็เช็คตัวโซลาร์เซลล์และแผงวงจรข้างบนเพื่อให้ไฟ สามารถทำงานได้อย่างเป็นปกตินะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับก็จะนำเรือเข้าตามจุด mark ของทุ่นไฟหมายเลข 31 นะครับ เพื่อให้อยู่ตรงตำบลที่ต่อไป เพื่อเกิดความปลอดภัยในการนำเรือนะ
20 เมตรครับ
เมื่อถึงที่หมายแล้วนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะนำทุ่นที่ถ่วง
3 เมตรครับ
ไว้ด้านใต้ของทุ่นไฟนะครับ เอาไปลอย อยู่เหนือน้ำนะครับ ระยะห่างจากตัวเครนประมาณ 20 เมตรก่อนที่จะดำเนินการปล่อยต่อไป
อย่าเดินไป
โดยฟังเสียงจาก ผู้นำเรือว่าตรงนี้เป็นจุดที่จะปล่อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะไปบวกนะ บวก
เมื่อได้จำนวนที่เรียบร้อยนะครับ
บวก
ก็จะทำการ
ตอนนี้โซ่มันโยหลังครับเดินน้ำครับ
ปล่อยทุ่น ถ่วงน้ำหนักลงไปก่อนเลยครับ
ปล่อยตุ้มลงน้ำครับ2 เมตรครับ
สำหรับตอนนี้การทำงานก็จะต้อง อาศัยร่วมมือกันระหว่างผู้สั่งการนะครับ ดูแลความปลอดภัยแล้วก็ผู้สั่งการนำเรือนะครับ เพื่อให้เรืออยู่ตรงตามตำบลที่นะครับ ทุกคนจะทำงานร่วมกันเป็นทีมนะครับ ตอนนี้ทุ่นถ่วงน้ำหนักได้ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะนำ ทุ่นหมายเลข 31 นะครับ ตามลงไปนะครับ และก็เช่นกันนะครับสำหรับการเข้าไปวางทุ่นณจุดเดิมเราต้องเข้าทวนกระแสน้ำไปเพื่อป้องกันโซ่เข้ามาโดนตัวเรือหรือว่าใบจักรเรือนะครับ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุด ตอนนี้นะครับทุ่นก็ได้ลงไปอยู่ในน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทางกัปตันเรือเองก็จะทำการสั่งเรือนะครับ ถอยหลังเพื่อให้เรือไม่เกิดอันตราย ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการดูแลบำรุงรักษาทุ่นไฟนะครับของ แผนกเครื่องหมายทางเรือเป็นที่เรียบร้อย สำหรับวันนี้นั้นก็ขอ จบพาการมาดูการทำงานไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ ทุกคนปลอดภัยในการนำเรือนะครับ สวัสดีครับ
Two, three อ้าว
นะคะกดไลค์กดแชร์ให้ป๊าป๊าด้วยนะคะ และกดกระดิ่งด้วยค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายและกดกระดิ่งด้วยค่ะ ดูสิเขาน่ารัก